ลองตีให้ ลองตีเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดอีกแล้วผิดอีกแล้วผิดอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนดิ เอาเนี่ย มือนี่อยู่ข้างหลัง
เออ
นั่นแหละ นั่นแหละ
จะได้กินดีไหมเนี่ย
เออ เออ
พันหมดแล้วนะไม่ได้กินดีกันนะ
เดี๋ยวเลยมาเดี๋ยวก่อน
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาไว้เอาไว้เอาไว้
เดี๋ยวดิถ่ายดู
เดี๋ยว ต้องไอ้นี่แก้ก่อนดิ
นี่ อ๋อโอเค
จะได้กินดีไหมเนี่ยของผมด้วย
เออ
เออ
พอ พอ
เป็นเกงใน เกงในเดียติง ใช่ป่ะ
โอ้โห
เออ
ตีตี
แล้วเมื่อกี้เหมือนเกงในทีติงอะ